ลองถามโทษนี่ดู What ออ What do you อะไรนะ What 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 are you doing What are, you doing? What, are what are you ถามอะไร What are you doing? ไปเดินไปนะคะอะไรยิ่งยิ่งนอะไรนะ ฮะวอ a r a ยูวอติเอาถามถามตาโทนี่เรอยดอู้เลยเลยยดูอิ่งอู้เฮ้ยไายเลฟนไอวกอนเไไร์กอินเทย t มายาเลฟโลังมยเทเลฟนโทรศัพท์ใช่ไหมหน่เเลไม่ด